ต่อสู้มารู้สึกเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
รู้เฉพาะบางคนค่ะ
วันนั้นเนี่ยที่ลงพื้นที่ก็คือลงไปคนเดียวกับน้องกระเบิดดินอีกคนก็คือขับรถจากอมก๋อยลงไปนะคะ แต่พออีกวันหนึ่งปุ๊บโดนทันทีเลยว่าอาผู้หญิงคนนี้คือใคร ชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหน
เริ่มแรกก็เรา เข้าไปยื่นหนังสือต่อหน่วยงานราชการต่างๆแล้วก็ เดินรณรงค์เพื่อให้ ทุกคนที่ยังไม่รู้ได้รู้ว่าชาวอมก๋อยไม่เอาเหมืองแร่
ถ้ามันเป็นไปได้ขอเห็นใจและเอ็นดูอ้อนวอนขออ้อนวอนเห็นใจคนอำเภออมก๋อยเถอะครับไม่ต้องให้มันเกิดขึ้นครับ
ตั้งแต่เริ่มยึดเวทีที่เขาจะมารับฟังความคิดเห็นที่โรงเรียนบ้านแม่อ่างขางครับผมแค่เล่าต่อกันฟังว่าจะมีเหมืองเกิดขึ้นที่กระเบอดินชาวบ้านก็บอกต่อๆกันไปที่ไปวันนั้นก็คือชาวบ้านไปเยอะมากครับเพราะว่าชาวบ้านเคยได้ยินของแม่เมาะลำปางหรือว่าข่าวที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีผลกระทบ หลายๆอย่างชาวบ้านก็เลยเข้าไป ยักยั้งในในช่วงนั้นครับ
ตัวนี้คือเขาเรียกว่าห้วยผาขาวค่ะ คือใน อี ไอ เอ เขาระบุว่าเส้นทางนี้คือไม่ไหลตลอดปีแล้วก็มีพืชผักแค่บางชนิดแบบนี้ค่ะเราสำรวจเสร็จแล้วก็เราจะรวบรวมข้อมูลก่อนค่ะแล้วก็จะทำเป็นหนังสือข้อมูลของชุมชนด้วยแล้วก็เป็นคู่มือที่เราจะไปฟ้องเขาได้ค่ะว่าเรามีข้อมูลส่วนนี้เป็นข้อมูลจริงของชาวบ้านค่ะ
สิ่งที่เราร่วมกันทำมา โหเกือบเป็นสองปีเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมาทบทวนกันนิดหน่อยว่า อ่าครับเดี๋ยวจะดู
การใช้ประโยชน์จากน้ำหนึ่ง ใช้การทางเกษตรปลูกมะเขือเทศฟักทองกะหล่ำพริก
อยู่ที่บ้านสนุกกว่าค่ะ <laughs> อยู่ที่อื่นนี่ไม่เหมือนบ้านตัวเองค่ะ ดีใจมากเลยค่ะสนุกไม่เคยต่อสู้แบบนี้มาก่อนค่ะต่อสู้มาตั้งแต่เป็นสาวแล้วค่ะตอนนี้มีผัวแล้วค่ะมีครอบครัวแล้วค่ะอยากได้ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ เพื่ออยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีค่ะ
Bebe pi de gia, la ki du sa che de gia na. E la mu de ne.
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกสาม นะคะ พวกเราชาวกะเบอะดินกับชาวบ้าน ที่ อยู่ใกล้ๆ ได้มาทำพิธีบวชป่าทั้งศาสนาพุทธและก็คริสต์ศาสนาผีมารวมกันค่ะ เพื่อบ่งบอกว่าจะปกป้องรักษาไว้ให้ลูกหลาน อยู่ไปนานๆ
กินยากกินเย็นชาวอมก๋อยเนี่ย มันไม่มีของกินไม่มีอะไรมันยากจน
ก็ยังจะต้องสู้กับพี่น้องกับเบอร์ดินต่อไปเรื่อยๆ
บอกว่าพวกเราจะไม่ได้รับผลกระทบอะไร
罗佩就皮就了，我不叫你，谁讲了听见老去，个面的个昂头，我们听了敲完喏，跟那个跟那好的个昂头敲完喏怕咯，木的嘛的木的块的哟，那敲那个喏没把咯不呀，哎，那就不开会了哈。
คุณป้าบอกว่า ที่นั่งที่เนี่ย คิด เข้าใจว่าเราทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเราจะไม่เอาเหมืองถ่านหินขอความเห็นใจกับทุกคนว่าให้เราอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติของเราแล้วก็เราก็ทำกินทุกวันนี้เหมือนกับเมื่อวานเหมือนกับเดือนที่แล้วปีที่แล้วแล้วก็ ตลอดไปก็คงจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน
ขอบคุณครอบครัวเนาะทั้งภรรยาและก็ลูก ที่เข้าใจ อย่างที่เรา ทำทุกวันนี้บางครั้งก็ที่บ้านมีงานทำหนัก แต่ว่าเรา ถึงเวลาต้องไปเราก็ไปครับงานที่บ้านก็คือเราก็ทิ้งไปเลย ทุกวันนี้ก็คือคำนึงถึงส่วนรวมเพราะว่าอยู่ในจุดนี้แล้วก็คือว่าชาวบ้านก็ให้เราเป็นตัวแทนแล้วเราก็ทำงานทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะครับ
อันนี้ชาวบ้านบริจาคจากบ้านคุณนะคะ ให้พี่น้องเชียงใหม่ค่ะ
บุตรนี้นะคะคุณผู้ชมคุณดวงแก้วพรชิตาค่ะนักข่าวพลเมืองเขาปักมาจากบ้านกระเบอะดินตำบลอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าคนกะเหรี่ยงในพื้นที่อมก๋อยเนี่ยเขาได้รวบรวมผลผลิตค่ะซึ่งเป็นผลผลิตที่มีอยู่ในชุมชนอย่างเช่นมะเขือเทศพืชผักต่างๆนะคะรวมไปถึงข้าวสารด้วยนะคะเป็นข้าวสารจากไร่หมุนเวียนจากนาขั้นบันไดเพื่อเตรียมส่งให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
ดำรงชีวิตกินทุกวันเพื่อให้อยู่ต่อ ถ้าเลือกเงินคือ เงินมันมีความสำคัญแต่ว่าเราใช้ไปมันก็หมด คือถ้ามีพื้นที่ทำกินให้เราได้ทำต่อให้ช่วยลูกช่วยหลานมันก็จะไม่หมดค่ะ
เรื่องการฟ้องศาลเนี่ยตามชาวบ้านเรากับผู้นำทุกหมู่บ้านเนาะร่วมกันจะต่อต้านเหมืองแร่ที่ฟ้องศาลนี่จะหลักๆนี่เกี่ยวกับรายชื่อเขาทำรายชื่อปลอมว่า เอ ไอ เอ ปลอมครับผมผมทำในสิ่งที่ถูกต้องและผมก็ปกป้องแผ่นดินสิทธิ ที่ทางกินของผมและชาวบ้าน
คือจริงๆมันเหนื่อยแต่ว่ามันมันมันมีความภูมิใจในตัวเองค่ะเพราะว่าเราก็ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างเราได้ความรู้เยอะมากในการต่อสู้ครั้งนี้เราได้รู้ว่าเรามีสิทธิอะไรบ้าง
และการต่อสู้ก็นำมาซึ่งหลาย ๆ อย่าง ที่ที่เราไม่เคยไปเราก็ได้ไป ถูกไหมเราก็ได้เห็นอะไรที่มันหลากหลาย ถ้าเกิดว่าไม่มีเหมืองแร่เราก็คงไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้
ที่ผ่านมาค่ะการต่อสู้ของอมก๋อยก็ได้เรียนรู้จากพื้นที่บ้านแห่งมาเยอะพอสมควรหรือว่าเป็น case study ที่เรามาศึกษาเรียนรู้
บางทีจะถูกมองว่าเป็นแบบ เด็กหัวรุนแรงอะไรแบบนี้ค่ะจะโดนบ่อย เพราะไปไหนเราก็จะไป เราอยากทำให้เขาเข้าใจว่าการทำเหมืองมันทำให้รุ่นต่อๆไปมัน แย่กว่านั้นนะคะ
เอาความรู้สึกพี่นะคะพี่เคยแคร์เคยแคร์ตรงนี้แล้วก็แบบ ไปที่ไหนก็เหมือนจะเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกรงๆ เพื่อนเพื่อนรอบข้างอะไรเงี้ยแต่ พอเราสู้ไปสู้ไปเราก็จะรู้เองแล้วเราก็ไปเรียนรู้จากเพื่อนเพื่อนข้างนอกว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เราต้องทำรักษาสิทธิ์ของเราและทุกคนในชุมชนไว้
สู้ต่อค่ะเราสู้มาถึงขนาดนี้เราจะยอมแพ้ไม่ได้ค่ะ เพราะเราเกิดที่นี่จะอยู่ที่นี่ค่ะ
หน้าที่ผมผมอยู่ไปที่ลมหายใจอยู่ผมจะทำงานในสิ่งที่ ตอบแทน แผ่นดินของพ่อแม่พี่น้องที่เราจะอยู่ด้วยกัน ให้กับลูกหลานต่อไปครับผม
เรื่องก็จะเกิดขึ้นนะคะ ที่มาวันนี้ก็คือจะมารณรงค์เพื่อ ไม่ให้เหมืองแร่เกิดขึ้นที่บ้านกระเบื้องดินนะคะที่อมก๋อยของเรา อากาศดีอยู่ที่อมก๋อยของเราฉะนั้น เราจะไม่ให้เขาขุดกันอีกค่ะ อ่า ก็ขอสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอกาสต่อไปเนาะเมื่อไหร่ก็สวัสดีค่ะเนาะ